ผมนายปรีชามิศาสตร์ชื่อเล่นชื่อโจนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นคนจังหวัดพิษณุโลก ที่ผมตัดสินใจมาเรียนด้าน การบริบาลผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าเล็งเห็นว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีความต้องการสูง เพราะว่าปัจจุบัน ผู้สูงอายุ มีจำนวนเพิ่มขึ้น แล้วผมก็เล็งเห็นว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขาดแคลนแรงงานด้านบริบาลให้แก่ผู้สูงอายุ ผมก็ตั้งใจที่จะไปทำแล้วก็ไปเก็บเงิน เนื่องจากผมเคยไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยวีซ่าผู้ฝึกงาน ผมจึงไม่สามารถไปโดยวีซ่าเดิมได้ ผมจึงเลือกไปทำงานที่ญี่ปุ่นโดยวีซ่า เฉพาะทาง